สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิพาเบิ่งนะครับพื้นที่อ่าอีกแปลงหนึงนะครับสิปลูกอื้อนะครับพี่น้องอันนี้อยู่นะครับผม อ่าของ บ้านดงหยอนะครับ ผมหลังโรงสีนะครับนี่นะครับผม อ่าหลังโรงสีนะครับผม อ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นของนะครับเฒ่าแก่นะครับผมเฒ่าแก่ ของพ่อนะครับตั้งแต่สมัยเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังนะครับ ผมเพิ่นว่านะครับให้มาปลูกให้มาดูแลยางให้นะครับ ผม กะทั้งหมดยี่สิบสองไร่นะครับ ผม กะ นะครับนี่ยี่สิบสองไร่นะครับ แบบ โล่งๆเลยครับต้นยางกับท่านใหญ่ครับนี่ต้นยางหน่อยอยู่ครับผมนี่ เดี๋ยวผมพายางเบิ่งนะครับ พื้นที่นะครับนี่ก็ที่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ผมนับน้ำบ่ท่วมนะครับ ผม ก็ถือว่าพื้นที่งามนะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่นะครับ ผม น้ำมีอยู่สระหน่วยเดียวพี่น้องนะครับ ผมสระมีสระหน่วยเดียวแต่ว่า บ่บ่ฮู้ว่าน้ำไหลปานใดนะครับเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งอยู่ ก็โอเคครับถือว่าโอเคนะครับ ผม ก็แค่มา อ่ายกร่องอีกรอบนึงนะครับ ผม ยกร่องแล้วก็ปลูกได้เลยครับนี่ นะครับ ยกร่องปลูกได้เลย ระยะห่างพอดีระยะห่างนี่ หกเมตรพอดีครับผม หกเมตรพอดีก็สิปลูกนะครับนี่ นะครับก็สิปลูกเป็นแถวคู่นะครับนี่ นะครับผมนี่แถวคู่ไปนี่นะครับผมนี่ จงร่องยางไว้ในกลางครับแล้วก็เอาเครือออกสองข้างนะครับ ผมอ่าแป้งนี่ก็สิปลูกนะครับ ผมเบิ่งว่าสิปลูกให้เฒ่าแก่นะครับอ่าน่าจะเป็นนะครับ ผม อ่า เฒ่าแก่ทางโคราชพุ่นแหละครับผม นะครับถ่ายที่ตามเบิ่งนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเจ๊เพิ่นสินี่ครับข้ามเอวล็อกจอกอยู่ครับผม เป็นไงคือบ่เจ๊
เหลือแต่น้ำนี่แหละ
เหลือแต่น้ำครับพื้นที่โอเคครับผมดินกะ
เห็นบ่อน้ำ
นะครับนี่ นี่ครับดินกะ ถือว่านะครับโอเคครับผม นะครับเหลือแต่ทุนแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำจะเข้าครับผม สระน้ำอยู่ทางคุณครับ โอ้นี่ครับสระน้ำครับผม โอ้หกที่น้อยอยู่เนาะพี่น้อง โอ้มีน้ำอยู่ครับน้ำไหลอยู่ครับผมน้ำไหลอยู่ น้ำไหลแต่ว่าอยากหกแน่นะครับ กับโบเป็นยังครับว่าจะมีน้ำครับผมว่าจะมีน้ำ ความลึกน่าจะประมาณเคียง สระนี่ที่ตามที่เคยนั่นก็น่าจะเลิกอยู่นะครับนี่สระนี่เลิกอยู่ ตามที่เคยเห็นตั้งแต่ก่อนครับ โอเคครับผม ของน้ำมีนะครับ ถ่ายติดตามนะครับผลงานเบิ่งว่าสิเป็นยังไงครับโอ้นี่รถเกี่ยวเขาพี่น้องตั้งแต่สมัย โอ้ด่วนแล้วครับนี่ตั้งแต่ผมเด็กน้อยๆนะครับผมเห็นเพิ่นเอาไปเกี่ยวครับนี่ นะครับนี่ โอ้รถเกี่ยวสองคันเลยพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นของหลวงนะครับนี่ของหลวงอันนี้เป็นโรงสีของตำบลนะครับโรงสีจุดรวบรวมเขานะครับของตำบลครับรถไถก็มีนะครับผมคันหนึ่งจอดอยู่คุณ ไปครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับ อ่าตอนไถตอนยกรองนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ